ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ขอกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะพระเจ้าที่รักในวาระวันพ่อแห่งชาตินี้ลูกขอแสดงความเคารพต่อคุณพ่อทุกท่านลูกอธิษฐานขอพรอ,อันประเสริฐของพระเป็นเจ้าและความโปรดปรานของพระองค์เทลงมาเหนือท่านตามพระสัญญาของพระองค์ที่บอกว่า ขอพระเจ้าทรงอํานวยพระพรแก่ท่านและพิทักษ์รักษาท่านขอพระเจ้าทรงให้พระพักของพระองค์ทอแสงแก่ท่านและทรงพระกรุณาแก่ท่านขอพระเจ้าทรงเงยพระพักของพระองค์เหนือท่านและประทานสวัสดิภาพแก่ท่านพระเจ้าที่รักลูกอธิษฐานขอให้คุณพ่อทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง ให้ท่านมีกำลังที่สดใหม่ในทุกๆวันขอทรงอวยพรให้จิตใจจิตวิญญาณของท่านแช่มชื่นและจำเริญนขึ้นให้ท่านพบกับสันติสุขและมีความชื่นชมยินดีทุกเวลาขอทรงอวยพรให้วันเวลาของท่านมีความหมายให้ชีวิตของท่านสง่างามเป็นที่น่าเคารพยกย่องขอทรงอวยพรให้ท่านเป็นเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาแก่ลูกหลานและผู้เดือดร้อนที่เข้ามาพึ่งพิงอาศัย ขอท่งวอวยพรให้ท่านมีถ้อยคำแห่งสติปัญญาที่จะสอนและตักเตือนสติบุตรหลานให้เดินอยู่ในความเชื่อและขอทรงปกป้องท่านไว้ให้ห่างไกลจากพยันตรายใดๆให้ชีวิตของท่านยืนนานและเป็นพรต่อลูกหลานสืบไปอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์อาเมนหากท่านต้องการอธิษฐานเพื่อคุณพ่อเป็นพิเศษในเรื่องใดโทรมาหาเราได้ที่หมายเลข 081 960 2181หนึ่ง